เอามาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะ มา ผมพา FC เราพาพี่น้องเรามาดู Nissan Navara นะครับ เครื่อง 2005 YD นะตัวนี้นะ เท่าที่ผมดูในเล่มซื้อแบบไม่เห็นตัวจริงซื้อแบบทางอากาศซื้อแบบทางรูปภาพเห็นทางโทรศัพท์ นะฮะ ก็เลยส่งรถสไลด์ของน้องชายไปรับตัวมาเมื่อวาน Nissan Navara ตัวนี้ไม่รู้ว่าปีไหนเนี่ยเดี๋ยวดูในเล่มก่อน <laughs> ลืมดูปี <laughs> เอามา สภาพแบบนี้เครื่องจะเป็นยังไง อะไรจะได้ตัวไหนมั่งหรือว่า FC เราพี่น้องเราจะยกทั้งคันก็ได้มา <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเอาลง ถาดสไลด์แล้วก็เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องดูกัน ว่ามันจะติดได้ไหมทำงานได้ไหมรถที่คว่ำมาในลักษณะนี้ เจ้าของโทรมาผมเห็นสภาพรถแล้วโอ้เจ้าของแขวนพระอะไรเนี่ย <laughs> ปลอดภัยดีนะปลอดภัยดีนะ FC เราพี่น้องเรานะเจ้าของเขาปลอดภัยดีไม่มีปัญหาอะไรนะ เดี๋ยวรอให้เขาเอารถลงก่อน เอามาดูครับ
ว่ามันจอดที่หลังบ้านของเก่า แต่ลิงลากมาแต่หลังบ้านนะ
บ่ลากขึ้นมายืนมา
แม่นะ
เพื่อนบอกเครื่องบ่เป็นอีหยังเลยเด้
เครื่องสวยอยู่แต่ว่า ลักษณะอย่างรถปิ่นนะ
เออมันคว่ำนั่นแหละรถนะ มันคว่ำ เชสซี่กับบ่เป็นหยังตัวนี้
บ่งาม
เออเชสซี่ดูดีอยู่ เดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยว
รถเพิ่งโอนมาเด้
ฮะ
รถเพิ่งโอนมา
รถเพิ่งโอนมาเป็นซื้อเพิ่น
โอนจากไฟแนนซ์ออกมาเป็นซื้อนี่
โอนจากไฟแนนซ์ออกมาเป็นซื้อคนปกติ
นี่
รถปีไหนนะไอ้มันเอา
เขียนไว้อยู่ในปีสุดเดียว นี่ภาษีสิหมดอยู่
ปี60นะรถนะ เนี่ยรถปี60 YD 25นะครับเครื่อง2005นะครับ ดู YD 25เครื่อง2005ครับ เป็นชื่อบุคคลธรรมดานะครับ เป็นชื่อบุคคลธรรมดาแล้วนะครับ ปี60ตัวนี้เดี๋ยวให้น้องชาย หาที่ลงกันครับจะลงยังไงลงแบบไหน เลือกเอาเลย ก็บรรยากาศตอนเช้าๆครับ นี่แล้วก็เดี๋ยวให้เขาหาที่ลงก่อนนะครับ เดี๋ยวเขา หาที่จะลงยังไงก็ให้เขาลงเลยแล้วเรามาสตาร์ทเครื่องดูกันครับผม สำหรับพรุ่งนี้เช้านะครับ พรุ่งนี้เช้าผมก็จะได้ ส่งคันนี้นะครับนี่ให้ FC เราให้พี่น้องเราทางจังหวัดสุรินทร์นะครับ NMR 130 คันนี้ลูกค้าไม่เอาถังนะครับไม่เอาถังไม่เอาชุดปั๊ม ไม่เอาถังไม่เอาชุดปั๊มนะครับ เอามาดู เขาน่าจะถอดออกหมดแล้วนะครับ นี่ครับ เอามาดูครับมาดู เนี่ยเดี๋ยวผมจะได้ส่งอ๋อเหลือถอดชุดปั๊มเดี๋ยวถอดชุดปั๊มออกนะครับ เนี่ยลูกค้าไม่เอาถังครับเอาดู เอาเฉพาะหัวชัสซีผมก็จัดการให้ไม่มีปัญหาครับ จะจัดการให้เลยนะครับ เนี่ย เอาเฉพาะหัวชัสซีก็ได้ครับราคาจบ ขอแค่ราคาคุยกันจบครับจัดการให้ทั้งหมดไม่ใช่ปัญหาอะไร <laughs> เดี๋ยวล้างทำความสะอาดก็คือวันนั้นเบาะขาดเนาะ เบาะขาดผมก็ห่อเบาะให้ใหม่นะครับทำเบาะให้แล้วนะครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดทีนี้นะฮะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดก่อนเบาะห่อให้แล้วทำความสะอาดขัดถูขัดสีฉวีวรรณให้มันดูดีนะครับ เอามารอหน่อยรอหน่อยรอหน่อยครับบรรยากาศตอนเช้านะวันนี้ เมื่อตอนเช้าๆที่ผมตื่นตอนประมาณเกือบๆ6 โมงเช้าอยู่ที่12 องศานะบ้านผม ตอนนี้ก็14แล้วอากาศอุ่นขึ้นเยอะเลยนะฮะ นะรอดูเขาลงแล้วก็เดี๋ยวเรามาสตาร์ท เครื่องดูกันว่าเสียงจะเป็นอย่างไรอะไรจะได้ตัวไหน FC เราพี่น้องเราอยากได้เครื่องเกียร์หรืออยากได้ทั้งคัน ก็ย่อมได้ไม่ใช่ปัญหา <laughs> เนี่ยเขาก็เพิ่งออกมาทำงานกันตอนนี้เวลา 8:05 น.นะครับเขาเพิ่งจะเริ่มเข้างานกันครับ มาเดี๋ยวสไลด์ลงแล้วครับ เนี่ยบรรยากาศตอนเช้าเขาเข้างานกัน นะฮะ สำหรับ FC เราพี่น้องเราอยากได้ชุดถังกับชุดปั๊มนะ ชุดถังนะครับถังที่ใช้งานได้ของคันนี้กับปั๊มถังพร้อมปั๊มอยู่ 45,000 บาทนะครับ พร้อมปั๊มตัวนี้เลย 45,000 นะ เนี่ย พร้อมปั๊มดูดตัวเนี้ย 45,000 บาทนะมา FC เราพี่น้องเรา ยินดีต้อนรับเสมอมาเลยครับ เนี่ยบรรยากาศตอนเช้าครับเดี๋ยวเขาเข้ามาทำงานก็จะทำความสะอาดรอบร้านกันก่อน มาถึงปุ๊บก็ทำความสะอาดก่อนครับ แล้วก็ค่อยว่าไปตามหน้างานนะฮะ เนี่ยเขาปัดเขาก็จะเป่าพวกรถ โฟล์คลิฟต์เป่ารถ อะไรเขาต่างๆ ปัดกวาดพื้นให้ข้างหน้าให้มันดูสะอาดสะอ้านขึ้น เอาลงแล้วครับ มา Nissan Navara ปี 60 นะฮะ เครื่อง YD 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 เอกสารชุดโอนเรียบร้อยพร้อมครับเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องให้เขาลงมา เดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องกัน เนี่ยช่างชาติก็จะกวาดครับพื้นที่เตรียมเอารถเข้านะครับ ถอดอะไรถอดชิ้นส่วน ถอดถอดถอดไม่ใช่ปัญหา ถอดแน่นอนฮะตัวนี้ ชัสซีไม่เป็นไรนะดูแล้ว เอาโอเค ลงมาแล้วครับ ผมถึงถามว่าเจ้าของพระห้อยเจ้าของรถห้อยพระอะไร เอาดูครับ มันคว่ำอ่ะ พลิกคว่ำนะข้างหลังคาก็มันคว่ำเนาะรถอ่ะดูครับ เจ้าของรถโทรมาหา บอกว่าอยากขายครับเป็น FC ทางช่องเรานะครับ ดู แตกครับแตกแตก แตกหมดรถวิ่งได้เท่าไหร่อะช่างทอน เดี๋ยวดูกันครับเดี๋ยวสตาร์ทก่อน ตัวนี้ก็เน้นที่เครื่องเกียร์ กระจกก็แตกหมดเลย ไฟฟ้าก็น่าจะยังใช้ได้นะระบบไฟฟ้าของกระจก น่าจะยังใช้ได้เอาครับ ช่างทอนดันออกมาแล้วเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องฟังกัน เสียงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังกันครับ หัวหน้าบังเข้างานสาย บังเพิ่งออกมาทำงานครับ หน้าคือแดงแท้
เจอไล่แล้วหน้าแดงเลยเจอไล่
โอ้เครื่องสวยเลยวะ เครื่องสวยอยู่เนี่ยเครื่องสวยอยู่เนี่ยเทอร์โบสวยกิ๊บเลยดูดิ เครื่องง่ามมาท่อน โอ้บ่น่ามีปัญหาดอกนี่
บ่ถึงดอกบ่ถึงครับ
เพิ่นก็บอกว่าเครื่องมันติดได้ไหมเครื่องเงียบกิ๊บเลยเพิ่นว่าเอาแบตเตอรี่มาลองดิ เพิ่นบอกว่าเครื่องเงียบกิ๊บว่าซั่นเดี๋ยวเราเข้ามาฟังว่าเงียบกิ๊บแบบใด แล้วก็ หน้าปัดมันขึ้นบ่เมืองเข็มไม้น้ำเด้อว่าแลนได้เท่าใดเด้อท่อน ปี60ครับรถก็เพิ่งจะ7ปีนะ ฟังเสียงกัน แบตเตอรี่แล้วประกอบแบตเตอรี่แล้ว เราดู ประตูฝั่งนี้เปิดได้ไหมเนี่ย เอาเปิดได้ เสียงกุญแจติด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 อยู่ได้เหรอท่อน เสียงกุญแจติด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 อยู่ คันนี้พี่น้องเราจะ ท่อน สตาร์ทเมืองเราก็ ถ้ามันติดลองขับเลยเด้อ ลองตอดเลยลองเดินหน้าถอยหลังเลย ดูดิ บ่ต้องห่วงบ่ตายบ่ตายเจ้าของเพิ่นเป็นคนโทรมาขาย <laughs> เสียงอะไรแจ๊กแจ๊กแจ๊ก เสียงอะไรอะ เสียงเหมือนพัดลมเนาะ เอาดิบุกกุญแจดิ แตกแล้ว เอา ขยับแล้วครับช่างทอน หมุนกุญแจ2 ครั้งละเพื่อกระตุ้น ข้อจุดข้อเหวี่ยงก่อน โอ้ยเครื่องเพาะแท้ แน่นเปียบแน่นเปียบ ท่าน ถอยหลังเดินหน้านิดหน่อยดิ เอาดูขับได้ไหมเอากระจกขึ้นทำงานครับ เอามาดู ปึ๊บ อ้าวขับได้เฉย <laughs> ขับได้ครับขับได้ เดินหน้าเดินหน้า เดินหน้ามาดิ เรียบร้อยครับได้ครับสบาย สบายครับสบายสบาย ดูไฟฟ้าฝั่งนี้ครับ
68,000
ฮะ
68,000
ไฟฟ้าฝั่งนี้ทำงานครับ เท่าไหร่ก็
60,839
68,000เข็มไม่ขึ้นสิหน่อยแท้
จังหวะแมนบอ
แต่มันก็68,000ดีหลีดิ68,000ครับ วิ่งได้60,000 กิโลครับพี่น้องเรา ท่านพอซะ ท่านดับเครื่องก่อน เรียบร้อยครับเครื่องดีเครื่องเงียบๆแน่นๆเลย FC เราพี่น้องเราต้องการเฉพาะเครื่องเกียร์ก็ได้นะ ต้องการเฉพาะเครื่องเกียร์ก็ได้ครับไม่ใช่ปัญหาครับเฉพาะเครื่องเกียร์เครื่องพร้อมเกียร์ก็ได้ ราคาเท่าไหร่หลังไมค์มาเลยโทรมาหาผมนะครับ ราคาเราคุยกันเฉพาะเครื่องเกียร์นะครับหรือว่าอยากได้ทั้งคันก็ได้หรือว่าจะเอาอะไหล่ตัวไหนยังไงแต่เครื่องพร้อมเกียร์อาจจะยังไม่แยกจากกันนะครับอะไหล่อาจจะเป็นพวกเฟืองท้ายพวกดุมหน้ากระปุก power อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับรถคันนี้นะ FC เราพี่น้องเรานะ ไอชาติหามองเก็บดิ อะไรก็ครับ ถ้าบ่มีเหลี่ยมคันละแสนกว่าบาทครับถ้ามีเหลี่ยมก็200,000จังสินะครับ ครับผม
นี่คันสีสมไพ่สีสม
คันใดเหรอ โอ้คันนี้มันยังบ่จดเป็นดั้ม175,000ครับ มีเล่มเอกสารชุดโอนหมดเลย175,000ครับผมขับได้แล่นได้ปกติ FB ลองเมืองก่อนจะได้ครับ ครับเมืองก่อนเลยครับมาคันไหนเมืองก่อนเลยเด้อ ไอชาติเก็บใส่ มันก็ซ้ำใหม่ขับได้อยู่ ถอยไปเก็บที่เดียวเลย
เก็บทั้งสิ้นเลยบ่
หาหมองเก็บไปเก็บไปซี่เลยบ่ได้เห็นอย่างนี้มันติดแล้วเมีย แม่นบ่ล่ะ หาหมองเก็บเลย เดี๋ยวหาที่เก็บให้ช่างชาติหาที่เก็บก่อนครับ โอเคเดี๋ยวมาดูเขาขับไปเก็บกันครับ กำลังเอารถตำรวจสตาร่าคันนี้ถอยออกแล้วก็ไมตี้คันนี้ก็ติดมัดจำแล้วนะสำหรับ ติดมัดจำลงให้อาจารย์นะครับให้ลงให้ผอ.ที่ สุราษฎร์หรืออะไรนี่แหละ <laughs> แกอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
Wow.
ลูกค้าประจำแท้ๆไม่รู้ว่าอยู่จังหวัดไหนแต่อยู่ใต้อะ <laughs> ซื้อกันแบบโอ้หลายคันแล้ว <laughs> ลงใต้นะคันนี้ลงใต้นะคันนี้ลงใต้ลงใต้นะ FC เราพี่น้องเรานะ ไมตี้คันนี้ลงใต้ครับรอเอกสารชุดโอนครบส่งลงใต้ครับผม ดูความสวยความเงาความวิ้งนะครับเอาดู อ้าวโอเค ใครจะขับอ่ะ เอาเดินไปนู่นหมดเลย ไปเอาถุงมือกัน เขาเอาเศษกระจกที่มันแตกอ่ะ จับกระจกที่มันแตก ขยับไปนะครับ ผมว่าเข็มไมล์60,000เนี่ย รถคันนี้คว่ำแล้วคว่ำอีกนะเนี่ยผมว่าเนี่ย เอาจริง กระจกก็เป็นไม่ใช่กระจก มันไม่ใช่กระจกเม็ดอะ ตามหลักมันต้องเป็นกระจกที่เป็นเม็ดอะเหมือนกระจกใหม่นะฮะนี่ความรู้ผมก็ไม่เยอะหรอกแต่ผมคิดว่านะ ความรู้เกี่ยวกับรถใหม่ผมไม่เยอะแต่ผมคิดว่าตามหลักแล้วมันต้องเป็นเม็ดเป็นเม็ดเหมือนเม็ดข้าวโพดเนาะกระจกออกศูนย์อะแต่นี่เหมือนใส่กระจกใหม่เหมือนรถทำแล้วอะเอาจริงๆนะ แล้วก็มาโดนอีกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอามาตัดแยกอะไรช่างพี ขับถอยหลังเข้าไปจอดนั่นดิ ขับเลย บ่ต้องย่านดอกเจ้าของเขาบ่ตาย โอ้ยสังงึกสังงะคือย่านเด้อเว้ย เจ้าของเขาบ่ตายดอกเขาโทรมาขายให้ผมอยู่ เดี๋ยวผมไปกระจกจักหน่อยก่อน <laughs> นี่ครับช่างวีครับเอาดู ปิดแคปตัวนี้เขาก่อน เอา ขับถอยหลังเอาไปแทนที่สตาร์ด้าเมื่อกี้นี่นะ ถอยปอนข้อหลังมาเอา แบบนี้ผมก็ซื้อนะ เพราะว่าแต่ว่าถ้าชนหนักจริงๆมีการ ตายเกิดขึ้นผมไม่ซื้อ <laughs> บอก FC เราบอกพี่น้องเราเลย ไม่รู้เป็นอะไรผมถามก่อนเลยว่าคนขับมีชีวิตไหม ถ้าเขาไม่โกหกอ่ะผมซื้อ ถ้าเขาบอกว่าคนขับยังมีชีวิตอยู่ ซื้อครับ คนขับคนโดยสารเอาพูดง่ายๆภาษาบ้านเฮาขอแค่บ่มีการตายเกิดขึ้นนะผมซื้อ ถ้ามีการตายเนี่ยผมไม่ซื้อเลย <laughs> เพราะว่าผมต้องเอามาจอดแล้วก็ถอดอะไรกลัวเขากลัว แต่ ตามหลักจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรหรอกครับ FC เราพี่น้องเรามันไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าก็อย่างว่าไม่อยากได้เนาะ มันก็ไม่อยากได้อะถามว่ามีอะไรไหมก็ไม่มีอะ มันก็ไม่อยากได้คือว่านั่นแหละเอา เดินหน้าไปเลย เดินหน้าไป บ่ได้ก็สร้างมันขับไปจอดนั่นซื่อๆถอยหลังเขาเด้อ เครื่องดีดีเครื่องเงียบกริบเลย เครื่องวิ่ง 60,000 กว่าโลเนาะถ้าเข็มไม่ถ้าไม่โกหกถ้าไม่บ่กี่ตัวนะพี่น้อง ทอนบวกให้ไอ้วี่นะ ขับได้เฉย อย่างว่าเนาะรถมันเป็นเกิดอุบัติเหตุ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ถอยแล้วครับ แล้วเขาเกียร์ถอยเป็นบอกแล้วกดลง <laughs> มันหกเกียร์เด้พวกนี้บ่รู้เรื่องตี <laughs> มันหกเกียร์เด้ ถอยแล้วครับ ถอยเขาเก็บแล้วอ่ะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 095 664 3826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีความถูกชื่อนี้การันตีความมันชื่อนี้การันตีความมาตรฐาน กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ขายราคาไม่ถึงแสน ตามสภาพนี้ราคาไม่ถึง100,000 บาทขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ